แป๊บนึงนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวไปเอาของก่อน
ได้ พี่รอได้เสมอ
<laughs>
ขนาดคนบางคนบอกให้พี่รอพี่ยังรอเลย
โอ้ย อย่ามาเศร้าอย่าดราม่า อย่าดราม่าได้ไหม
รอแบบไม่มีความหมายด้วย แล้วแต่เห็นช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นกันบ่อยนี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่า
เป็นไงเพราะว่า
ทำงานเนี่ยทำงานแต่วันเนี้ยไม่สบาย
อืม พักผ่อนหายกันไวๆนะเด็ก
เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวร้อน
ๆใช่ อากาศยังเปลี่ยนเลยนับสาอะไรกับคน
เอาเอาอีกอะ นอกเรื่องอีกแล้ว
มีนะมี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 
มีตัว
มีตัวมีตัว
ขอด้วย
โดดใช่
โอ้เพิ่งโดดก็มีข้างกำแพง ฝั่งนู้นก็มี
Enemies ahead!
ยิงนะ
ที่หายละ
Help!
โอ้ยเพื่อนโดน ไม่มีทำไมไม่มีสโมองแล้ววะ ชุบได้ไหมชุบได้โอเคอ้าวหมดแล้วนี่เหลือแต่พวกเรา โอเคสวย เฮ้ยใครถีบมาถีบถีบถีบชนชนชนฝั่งนี้
เฮ้ยมีเรือเป็ดมา
Watch out!
แป๊บนึงนะเอา
ออกปะ ยัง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 โอ้โหโอ้โห
ยังอยู่ยัง
โอ้โห เขาก็เจ็บอยู่นะ เขาก็เจ็บอยู่นะตัวใกล้เพื่อนอ่ะ
Help!
เออโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ย เออ เจ็บเลยอะ
อุ้ยโหแม่งรู้ดีชิบหายกูโดนไฟ
Help!
ก็เหอะ
เหลือแค่พี่แล้วอุ้ยโอ้โห
Help!
เออ
เนตเข้าตา
ไปสี่มาตอนไหนเนี่ย
Don't give up. Your teammates can still recall you.
เบอร์ซีบอกว่า โกยแหละ
เสียบอกใครจะอยู่ก็อยู่ใกล้ปู
แล้วเป็น แล้วเป็นผลดีเฉย เฮ้ยนั่นไง
โอ้โห
สวย
สวย
กว่าจะโดนได้นะ
ขนาดซ้ำยังไม่ตายเลย
นี่ขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยพวกเรา
<laughs> อยู่ไหน
Enemies ahead!
โอเค ได้ยินเสียงแล้ว เสียงรถดังปึด
Watch out!
ชั้นบนแล้ว เรียบร้อย
หมด
บ้านนี้ปะวะ บ้านไหนวะ
ข้างข้าง
บ้านข้างๆบ้านข้างๆเฮ้ย เดี๋ยวเราขึ้นบนเราขึ้นบน
บอดบอด
โอเค
อ่า
Enemies ahead!
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนเดียว
เฮ้ยรถมา
เองก็ย่องมาเฉยเลย มาไงวะเนี่ย
Help!
อุ๊ย ไม่นะ
เนาะ
มันเดินอยู่ไหนวะ บนหลังคาเหรอ
มัน
ลง ลงพื้นละ
อืมไม่รู้หนูจะเอาตัวไหนก่อน
ได้ดิ
มันมีเพื่อนมันอ่ะไม่ได้ไม่ได้ซ้ำ
อุ้ย เกือบแล้ว เดี๋ยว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 จะบินไปเหรอโอเค
เธอเล่นตรงนั้นไปก่อนรอก่อน ผมก็ค่อยๆขยับเข้าไป
ได้เลย มันนอนอยู่นี่หว่า
เพราะของไม่ได้เปรียบใช่
ชิลจัด
มันเอาเรือเป็ดออกแล้วนี่
เหมือนจะ ใช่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  ไม่เห็นละ
ไม่รู้ว่าเนี่ยเพราะเมื่อกี้มันมีเรือเป็ด
เดี๋ยวไต่ไปทางริมน้ำ
โอ้เนี่ยไง อยู่ยอดเขา
อยู่อยู่
Enemies ahead!
พี่มาเล่นห้อง โอ้ย พี่มาเล่นห้องน้ำ โอ้ ลงได้พอดี สวย
โอ้ my god
สวย เหลือตัวหลังเขา เหลือตัวหลังเขาอ่ะ เหลือตัวหลังเขา นี่ไง เขาต้องเขาต้องเดินมา
วงดิ
เขาเดินมาวงบีบ
เป็ดเป็ด
เฮ้ย เขาเป็ด สองตัว สองตัว น็อกหนึ่ง น็อกหนึ่ง ถลอก น็อก
โอ้
ริมน้ำ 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 แป๊บนึงนะ
มันจอดจอด
เออ กดสโคบไม่ลงสักที <laughs> ท้อเลย
ต้องชนะแล้วแหละมันลุมขนาดนี้
We're the best.
ไม่ลุมอะไรเราสามสาม
ประเด็นว่า
ไม่ลุมนะ
พี่กดสโคบแบบอยากให้เห็นแบบเปิดกล้องมากเลยว่าน่าจะมุดเข้าไปในโต๊ะอยู่แล้ว <laughs> ไม่ลงสักที โอ้
อุ้ยหมูหวานเขาติดเครื่องอยู่แล้วไม่กินไก่แล้วพี่
อืม แน่นอนวะ
เกี่ยวอะไรกัน
<laughs>
แต่จะบอกว่าถ้าเกิดเขาติดเครื่องนี่คือไม่เก่งว่างั้น
อะไร เอาเธอเขาไม่ได้พูดหมายความว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
แน่นอนวะพี่คือ พี่จกข้าวเหนียวรอแล้วเหลือแค่ไก่แล้วตอนเนี้ย
อ่ะ พี่น่าจะหิว
พี่เปิดกระติบ
พี่อย่าลืมเช็ดมือก่อนเช็ดจอนะ
พี่เปิดกระติบรอแล้วตอนเนี้ยโอ้โหข้าวเหนียวอุ่นๆเลยอ่ะอื้อหือ
ลืมเลยว่าต้องเล่นเกม มันจะดูอันนี้
สองสองแยกเลย
ชั้นสองนะชั้นสองนะ
อ่า
ชั้นสองแล้วพี่โดดก่อนคนแรกไงแจ๋ว
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
หนูคนสอง
เฮ้ยมันมันจะโดดมันจะโดดมันจะโดดมันจะปีน
ตามมา ไหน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 
มันจะปีนมันจะปีน
<laughs> มีอีกไหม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 
มีมีแต่แต่มันวิ่งลงพี่
มันวิ่งลงว่ะ
ข้างหน้าข้างหน้าเปิด
อยู่บน
Help!
โอ้ชิต
มันจะเปิดมันจะเปิดเจ็บมาก
สวย ตายสักทีอันนี้อีก
ข้างบนเรา
เก็บบัตรก่อนเก็บบัตรเรามาเก็บบัตรก่อนเขาเปิดแล้วเขาเปิดแล้วเราเก็บบัตรได้
พี่หายแล้ว
เฮ้ย พี่ดูให้พี่ดูให้
โค้ดมันมีโค้ดที่
Help!
อุ้ย
อุ้ย ฝั่งโน้น ฝั่งนั้น
เขาเข้าแล้วอ่ะ
อุ้ยมันมา
Mark the location. Help!
อุ้ย
เออ เออ
อุ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ค่อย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  ค่อยค่อย
อยู่หน้าประตูเลย
โอเคครับ
Mark the location.
น็อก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 
ไป
พี่ไม่มีปลาแล้วชุบได้ปะ สวยครับ
เอ็งอยู่ไหนอ่ะหมวด
นี่ไงหมวดเปิดจุดให้แล้วอยู่สคู ดาดฟ้าสคู
Enemies ahead!
เอ๊ะ
โอ้ยยะ
นี่ขนาดไม่ไม่เล่นไดโลนะพี่
Help!
อุ๊ย
เอาอีกแล้ว
ชิป ชิปแล้ว
มันจะไปดึงเพื่อน
มันจะมาเข้าเราหรือเปล่า
เล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่งเล่นคนหนึ่งทีมแล้วทีมแล้วทีมแล้ว
เฮ้ย โอ้ยโอ้โหเขานี่เอง ซัดซัดซัดเออสวย
เฮ้ย
สวยมาก
พี่ใครมา บุกใครมา เหลือจิ๊กซอว์
เฮียเปาโคนเหิน ไม่ได้นะไม่ได้ปล่อย
โอ้ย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 
เออ
ไม่ได้
ถอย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 โอ้ยใจเย็นใจเย็น ไปละกู
ไปไป
บนเขาตายบนเขาตาย
โอเคสวยสวยสวย ไปโรงเรียนโรงเรียนชาร์จชาร์จชาร์จโรงเรียนชาร์จโรงเรียน
ไอ้ตัวนี้มันยิง โรงเรียนอยู่สระน้ำอยู่สระน้ำ
ได้เลย นี่มันค่าภาระแล้วทำไมยังอยู่สระน้ำอยู่ ต้องโดนทำโทษต้องโดนทำโทษ
บินขึ้นพร้อมกันไหม
แป๊บหนึ่งนะ
อ้าวเพิ่งบินมา
รอรอรอยังไงมันก็ไม่เดินหรอกในจุดนั้นนะ
รอรอ
ดูดิมันจะเลือกยิงใครเอาสี่คนน่ะบินน่ะเอาดิ
จริงเหรอ
เอายัง
จะดีเหรอเดี๋ยว
มา
หนึ่งสอง
ยิงไม่
หนึ่ง
สาม
ถูกหรอก
ไปยิงไม่ถูกไปเอาเอาติดติด
เอ้ยเอ้ย
เดี๋ยวพี่ติดอะไรอ่ะ เออมันยิงไม่ถูกมันยิงไม่ถูกมันยิงไม่ถูก
เฮ้ยมันโดน แล้วทำไมถึงเลือกยิงกูเดียว ชิบหาย
แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่มีป้าพี่มีป้าเดี๋ยวพี่ป้าให้
อยู่
พี่ป้าให้
อยู่ขอบ
ปักอ่ะชุบชุบตัวเองชุบตัวเองโอเค มันยิงไม่ถูกหรอกมันเลือกไม่ถูกมันเลือกไม่ถูก มันเลือกไม่ถูกจริงด้วยว่ะ
อ้าวว่ะ
แล้วเลือกหนูนะนะ
คิดว่าอีเวนต์เล็กน่าจะมีนะไอ้ small town นะ
ได้ งั้นเราทิมเลย
จัดไป ชะลอชะลอหน่อยไหมแบบว่ารอคันหลังด้วย เรา
อืม
เราไปกันสองคนอุ๊ยคิวฟีดสวยแล้ว ดี เค อะไรอะ ดี เค ดี อะไรวะ อุ๊ยแต่สไปค์คนนี้ก็ เป็น เอ็ดโดมิเนเตอร์
นี้เป็นแรปเปอร์
ใช่พี่ไม่มีลุยวิตตองอะไร
อะไร โอ้ทำไมกระตุกจัง
อืม นั่นนี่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 เสียงเสียงขวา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 หลุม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 นั่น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 ใช่ปะวะใช่
โน่นไงโน่นไงหลุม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 
เฮ้ยกระสุนเก้าศูนย์
ใช่ใช่
รถโอ้โอ้ย
มันมีรถมันมีรถยิงยิงยิงมันพังง่ายรถคันนี้พังง่าย
โอ้
เฮ้ยติดอะไรวะเนี่ย
โอ้ยหลังมาหลังมา
เฮ้ยเดี๋ยว
หมุนไม่ถูกเลย
เออ
Enemies ahead!
เดี๋ยวจะมีคนเอา
โอ้ย
น้อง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 
สวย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 รอแป๊บรอแป๊บนะรอแป๊บ
โอ้ก่อนนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไกลยิงไกลยิงโอ้ว้าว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 
โอ้ยไม่
Enemies ahead!
ทำไมไม่มีสโมกเลยวะ
มันยิงมันยิง
เล่นยังไงไม่มีสโมกเลยวะงงมาก
หนุ่มมีหนุ่มมี
ขอบคุณครับ
ขึ้นหน่อยครับ
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถหารถโอ้ยโอ้ย
คน
หลัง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 นี่นี่นี่อยู่นอนอยู่ โอ้โห
โอ้โห
คนนี้นี่เองที่ซัดเรา
เฮ้ยมันเอาคนนี้
โอ้โหไอ้เหี้ย
อุ้ยหลังยิง เหี้ยเอ้ยมาจากไหนนักวะ
อุ๊ยโอ้โหเราเล่นโล่งไปว่ะ
อุ้ย
เบอร์สี่โดน
ขึ้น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 
อ่า
เบอร์สี่โดนระวังบนเขานะ
ฝั่งนู้นน่ะยิง
เจอกำสโมกกำสโมกรอปลาให้หมดกำสโมก
Marked a location.
ปาเร็ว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 
กำ ปลา
ปาเออ
ลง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 
ลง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 เออ สวยสวยสวย
เล่เลยโคตรทุลักทุเลเลยอ่ะ
อะไรวะ
บนเขาอะดิ
เสียงยิงมันกูรู้
อยู่ตรงหินหรือเปล่า
เฮ้ย โอ้โหเล่นในวงเออ
งง
มันคิดว่าไม่มีใครไป อยู่ขอบวงแล้วไง ไปพักแล้ว
นี่ค่ะ
ครับ